หลังนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องสุดยอด สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิได้ มาใส่แงบกบเนาะพี่น้องเนาะ แงบกบนี่แงบเฮา แงบกบหรือว่า แงบกบหรือว่าสิ่งดักกบเนาะ แงบแงบแงบแบบใหม่ <laughs> เนาะมื้อนี้เฮาก็เอามาอยู่สิบอันเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งสิเป็นจังได๋เหยื่อ กล่องใส่เหยื่อ เบิ่งกล่องใส่เหยื่อพี่น้อง เหยื่อปลาซับ เฮ้ย ก็บ่หลายปานใดเนาะเหยื่อเนาะ ก็สะสมไว้สี่มื้อเต็มๆได้นี่ ก็จังได้ส่ำนี้ มื้อนี้เลิกงานค่ำอีกแล้วพี่น้องค่ำแก่โตเก่าๆเนาะเลิกงานค่ำ โอ้ยไปๆๆไปใส่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาแห่งค่ำแห่งมืดนี่เนาะ มาๆๆพี่น้อง มาๆๆมาใส่กันเลยเนาะ สบายดีพี่น้อง มาพบกันในยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราสิได้ พากันมายามแงบเนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้เราใส่ไว้นะ ใส่ไว้ อืม เป็นจั่งใด มามื้อนี้ก็สีสวยๆแหน่จักหน่อย ลืมฮอดเกิบพร้าวก็ได้ เลยว่าใส่เกิบหยังก็ใส่ <laughs> มาฮอดทุ่งนาแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย ฟ้าวแรง ย้านเพิ่นสวยก็ดีกะดอ ไป ไปยามแงบกันเลย หลังจากเราใส่แงบไว้ สิบหลังเนาะ ไปยามแงบกันเลย ยามเลยเนาะพี่น้อง เริ่มจากหลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันเลยเนาะ หลังแรกของผู้ข้านี่ อืม เราสิตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะ เบิดหนึ่ง ลืมใส่เกิบบูทมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขาวแห้ง เอ้า หนึ่งโตพี่น้อง หนึ่งตัว กบหน่อยเนาะถ้าบ่ใหญ่ปานใด เขาจะปลดเลยเนาะ น้ำคั่น สิกัดเบิดแล้วเนาะแนวนี้เนาะ ไปหลังต่อไปเนาะ โอ้ยมีแต่น้ำคั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเผาเนี่ยบ่เผาเนาะลืมเกิบ หลังที่สองพี่น้องหลังที่สองมาลุ้นนำกันเนาะ สิเป็นจั่งใดสิหมานอยู่บ่ หลังที่สองพี่น้อง หลังนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องสุดยอด อืมหลังนี่ เห็นจ้าๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลยหลังนี่ สามพี่น้องสาม สามโตเลยพี่น้อง อีบ่คิดเลยว่าสิได้สามโตพี่น้องเอ้ยหลังเดียวนี่ อืม หักมันบ่ยังไงไปเลยเนาะพี่น้อง สามพี่น้อง เก็บเลยเนาะ มีแต่ตัวทองไข่ๆพี่น้องเอ้ย ไปหลังแป๊บนึง สองหลัง ได้สี่ตู้แล้วพี่น้อง ไปไปหลังต่อไปเนาะ หย่อนแสงมาจัก อ่ะได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลังที่สี่เนาะพี่น้องมาลุ้นกันเนาะ ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ย แต่ก็บ่ยังไงไปเลยเนาะ โอ้หาวขนาดตัวนี้ หาวท่านอ่ะ โอ้ยหลังที่สามเนาะโอ้ย หลังที่สาม ถ้าก็ได้สามหลังก็ว่าหลังที่สี่เบอร์เลยเนาะผู้ขานี่ <laughs> เบอร์แล้ว ตื่นเช้าโพดบ่มื้อนี้ หากกระแต่ยังสวยอยู่ นอนดึกเนาะพี่น้อง ไป ไปหลังที่สี่เนาะบัดนี้เนาะ หลังที่สี่กันเนาะ อ๋อตัวมีแต่น้ำขันพี่น้องเอ้ย สี่แล้วพี่น้องเนาะ ก็เลยหลังที่สี่ เห็นอยู่แวบๆพี่น้อง หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ เบิ่งกันเนาะ ลุ้นกันเลย หลังที่สี่ ว้าวสองพี่น้อง สองสอง อุ้ยใหญ่เติบเนาะพี่น้องเนาะกันตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งนี่ใหญ่เติบพี่น้องนี่ สองเลย เฮ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย ปลดเลยว่านี่มุ้ยน้ำเนี่ยนี่ ไปปลดอยู่หลุมเนาะพี่น้องเนาะมองมันมีน้ำเนาะ เขาจังล้างเงียบเขาเลยล้าง ล้างสิ่งเขาเลยเนาะไป ล้างต่อไปพี่น้อง อ้าย และหากินบ้านเนาะนี่พรเขาเพิ่นกำลังเกี่ยวออกวาดนี้เนาะ เขาเลยมาดักใส่เลย เพิ่นกำลังเกี่ยวออกวาดนี่เองนี่ มาใส่เลย โอ้ เป็นไงพี่น้องน้ำมองนี่ เป็นแป้นมองเป็นแป้นพี่น้อง ตายอยู่บ่เนาะ หลังต่อไปนะพี่น้องเนาะหลังที่หา ที่หาพี่น้อง อยากไล่ตาเลยได้เนี่ยนี่ อ่ะลุ้นตามกันนะพี่น้องเนาะ หลังที่หาพี่น้อง สามเลยพี่น้องพูด หากมีแต่ต้นน้อยๆสามอยู่หากมีแต่ต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ย น้อยก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ถือเขาเอาเบิดเนาะ เอาไปปล่อยแน่เอาไปไหวแน่เนาะ ไปเอาไปเก็บหมองเดียวเนาะหมองนี้มันบ่มีน้ำหลังเนาะ ไป สองสี่ ห้าก็ได้หาลังพี่น้อง โอ้ ถือทุกลังเลยเนาะพี่น้อง เป็นตะมวนอยู่ดอกเนี่ยโอ้ยน้ำ โอ้ยน้ำลมลม ลมลม ไปเขาสิยางไว้บุญเนาะพี่น้องเนาะ ให้ตัดทำเวลาไปเนาะไกลเนาะ อู้ไปเจนะพุ่นเนาะ ไปเข้ามาหอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาหอดแล้วมองจุดหมายที่เราตัดมาเนาะ มองเขาใส่ตะกี้กับมองหุ้นทางหลังเนาะ หลังเนาะมองเขายาม บาดนี้เขาสิไปยามทางหน้าเลย มาเลยพี่น้องลุ้นนำกันเนาะ ลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยกล่องเงียงไงนี่ ลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยได้เขียดหมูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ บ่มานปานใดเว้ย เอ้าเขียดหมูตัวหนึ่งก็เอา <laughs> ไอ้จะได้ไดเนาะพี่น้อง ไปไปลังต่อไปเนาะยังอีกสี่หลังบ่นี่เนาะ แม่นเลยคือสิยังอีกสี่หลัง สิบหลังเนาะพี่น้อง ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่หลังนี่พี่น้อง ลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ยหย่อนแสงเนาะ มันมืดจังหน่อย คือว่าตายเนาะ เอ้า คือว่าตายพี่น้อง เอามากินแล้วก็ตาย งูกัดบ่จัก คือว่าตายเลยนี่ นี่ เอ้า ตายกันตัวหนึ่งเนาะ ง่ายท้องกำลังงางเลยพี่น้องเอ้ย เป็นยังดิ กบเข้าแงบมันว่าตาย มันกินอีหยังดิกินเหยื่อ ก็รู้ว่ามันกินหลายโผดนะพี่น้องเนาะ <laughs> มีส่วนเนาะมันกินหลายโผดเนาะ แล้วก็ปลดออกก่อนเนาะ ปลดออกก่อนก่อนอื่นเบิด โตเขียนหมูอันนั้นเขายังกันจำบ่ปลดเอาเนาะเขียนหมูกับกบอีก สองโตนะ มันหมองนั้นเปื่อย เขายังสิไปล้างแงบอยู่เนาะ ล้าง สิ่งดักกบอยู่เนาะ <laughs> จะแงบจะสิ่งอยู่บัดนี้ <laughs> ไปไปต่อพี่น้อง ได้เพิ่มสองตัว จะบ่ค่อยใหญ่ไปได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็โอเคอยู่ ยังดีเนาะ นี่พี่น้องหลังต่อไปเนาะ หลุดนำกันเนาะ สิเป็นตาอยู่บ่ ผักซ่าหินแล้วก็หินโดดอยู่ได้ล่ะ ขึ้นมีเบิดนี่เอ้า มาแล้วพี่น้อง สองพี่น้อง สองอีกแล้ว สองอีกแล้ว <laughs> มันมันพี่น้องมันมัน สอง กบหน้าบ้านเฮาเนาะ บ่ได้หักขาเนาะกันต้นน้อยๆนี่เดี๋ยวไปปล่อยอยู่ อยู่สระผู้ขาเองเนาะอยู่น้องผู้ขาเอง เอาตัวใหญ่แน่จังหักขาเนาะ กะว่าบ่ได้ปล่อยเนาะ จังหักขามัน โอ้ยหลุดมือ ห่วย ออกมาติล่ะ อยู่นี่เลยบ่ ไปพี่น้องไป หลังต่อไปเลยบัดไปใกล้นี่นะหลังตอน อ่ะมาหอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะหอดแล้วหลังต่อไป เป็นจะได้เด้หลังนี้เนาะ น้ำไหลโจกๆพี่น้อง เออหลุดน้ำกันนะพี่น้องเนาะ เป็นจะได้เด้ นี่ ดำหมึกเลย ตัวใหญ่สมควรพี่น้อง ไอ้พุ่น โอ้ยมนมนมนนั่น มนพุ่น พุ่น หัวพุ่นมนพุ่น โอ้แน่นอนแน่นอนกบเนาะ เก็บก่อนพี่น้อง แป๊บหนึ่ง หลังจากเขาเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแล้วเนาะเก็บอยู่ไห้เนี่ยเนาะ ไปไห้นี่เลยบัดนี้ ไปเรื่อยๆเนาะ ทุ่งนามันกว้างๆเลือกใส่เลยพี่น้องใส่หมองได้ก็ได้แต่ว่าว่านนี่ เวลามันจำกัดพี่น้องเอ้ยมาคำบ่เห็น มื้อหน้าสิเฮ็ดคลิป ถ่ายแต่เว้นๆใส่แต่เว้นๆลอง เป็นตาอยู่บ่ เอ้า หลังนี้เนาะพี่น้อง กบน้อยพี่น้อง กบน้อยกับเขียดหมูไปบ่เก็บดอกไปเลยหลังนี้ ถือไปเก็บอยู่พุ่นแหละบัดเดียวพุ่นแหละไป สรุป ผลงานอยู่พุ่นเนาะ เอามา นี่เนาะ อืม มาหอดหมองเก็บไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม สองหลังโอ้สองหลังปลาดีกว่า เอาปลดเอาเลยเด้ <laughs> เริ่มเผาๆเนาะ หลังเนาะ หลังเงียบตัวแบบนี้เนาะ หลังสิง พูดเลยเนาะพี่น้อง สองโตเนาะพี่น้องนั่นเนาะ สองโตเนาะ อุ้ยอุ้ยกบไปแล้ว โอ้ยเกือบไป ใครเนี่ยมันหนักท้องมัน มันไปใช้บัวได้ มันบัวไหวมันไปบัวไหว สองสามพี่น้องสามตะเกียบหมูเนาะ สามตะเกียบหมูพี่น้องเอ้ย กบกับมีตัวตัวอีจอยหัวใหญ่ เขียดโม่พี่น้องเอาใส่เลยเขียดโม่ ตัวนี้บัวหักคาเนาะเอาใส่เลยเนาะ เบิดแล้วบ่ นี่ยังอีกอีก บัวหักคาเลยเขียดโม่ หืมตัวหน่อยนี่ กบหน่อยบัวหักคาเลยปล่อยเลยนี่ เบิดเลยเนาะพี่น้อง มาสรุปกันเนาะ มาสรุปกันเนาะพี่น้องเนาะ ผลงานเนาะ นี่ จักเสือจักตัวโอ้ให้นับอยู่บ่นี่ เบิ่ง สี่ โอ้ยนับ นับบ่ได้ดอกพี่น้องมันยาก ก็บ่แม่นว่ามันหลายเด้ นับบ่ได้มันนับยาก ประมาณสิบปลายกว่าโตเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ สิบปลายกว่าโตเลยพี่น้องเอ้ย มานพิเศษมื้อนี้เนาะก็พัดแต่ใส่ลอบมามื้อนี้ก็ถือว่ามานเนาะ พัดแต่ใส่ลอบมา เฮ็ดคลิปภายใน สี่คลิปนี่เนาะ เป็นคลิปที่สี่ โอ้ย ก็ถือว่ามานเนาะพี่น้องเนาะ มานกว่าทุกๆคลิป อืมโอเคเนาะ จบเนาะ เอาก็สุดท้ายนี่ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมเนาะ เอ่อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ขาหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงมกแรงใจให้ผู้ขาเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะผู้ขาก็เป็นน้องใหม่ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะมีแต่เฮ็ดแบบนี้แหละไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะถึงบ่มีคนเบิ่งก็เฮ็ดไป <laughs> เอ้าเมื่อก็พี่น้องเอ้ยมันสวยแล้วเมื่อนี่ก็ไปเกี่ยวข้าวอีกพี่น้องเอ้ย ยากเนาะ ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด ไป สบายดีพี่น้อง